เจอกันสองครั้งหลังสุดไม่เคยชนะมาดูกันว่าวันนี้จะล้างอายได้หรือเปล่า ห้า สี่ สาม สอง มีอะไรอ่ะ เหน เอาอะไร ไหนมันเป็นยังไงต้องต้องการอะไรบอก โอเค เดี๋ยวให้แฟนๆช่วยแปลนะว่าหนูพูดอะไร ยังไม่ทันเข้ารายการเลยพูดแหละ เฮ้ยผมวันนี้มาแปลกทำไมวันนี้พูดอ่ะ เออทำไมวันนี้พูดอ่ะลูกหึ เอา สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับเรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับวันนี้นี่มาแปลกมากอาลาโนพิธีกรร่วมของผมนะฮะปกติไม่ค่อยพูดนะครับวันนี้นี่ยังไม่ทันจะห้า สี่ สามเลยพูดแล้วพูดยาวซะด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับไปว่าอ้าว พูดเสร็จจะหลับอีก วันนี้ไปว่ากันที่พรีวิวนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้เราไม่ต้องนอนดึกนะครับสามทุ่มตรงก็ได้ดูกันแล้วนะครับเกมระหว่าง manchesterunited นะครับที่จะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นการเจอกันนะครับของทีมอันดับที่พูดแล้วเจ็บปวดเนาะ ทีมอันดับที่สิบสามนะครับ manchesterunited สิบหกนัดนะครับชนะหกเสมอสี่แพ้หกนะครับมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับขณะที่บอร์นมัธนะครับก็เป็นทีมอันดับแปดนะครับสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบสามคะแนนแต่คะแนนเนี่ยก็ห่างกันอยู่แค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ manchesterunited ครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับในช่วงห้านัดหลังสุดนะครับประกอบด้วยการ เสมอกับอิปสวิช หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ตั้งแต่นัดแรกที่แมนยูคุมโดยอโมริมเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ นะครับตามด้วยแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสองแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อสามนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมฟุตบอลถ้วยในล่าสุดที่เราเห็นกันนะครับก็คือแพ้สเปอร์สามประตูต่อสี่นะครับที่บอกฟอร์มไม่ดีเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับคือว่ากันไปตามบัญญัติไตรยางศ์ห้านัดหลังสุดชนะแค่สองนะครับขณะที่บอร์นมัธนะครับดูจะฟอร์มดีกว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้ไบรตันหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็กลับมาชนะวูฟสี่ประตูต่อสองนะครับ ชนะสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะอิปสวิชสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมล่าสุดพวกเขาเสมอกับเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่งอันนี้เอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วน Head to Head นะครับหรือว่าผลงานการพบกันที่ผ่านมาระหว่าง manchesterunited กับบอร์นมัธนะครับเอาแค่สองนัดหลังสุดพอนะครับที่จั่วไปนะครับว่าเราไม่ชนะเลยนะครับเพื่อนๆคือเกมในบ้านนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโดยเอริกเทนฮากครับโดนซัดไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับก็เล่นที่บ้านของบอร์นมัธนะครับเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับอ่ะทีนี้นะครับพอมาว่ากันที่ความพร้อมในเกมนี้ก็ต้องไปดูกันละเอาไปดูที่แมนยูของเราล้วนๆกันเลยเพื่อนๆนะฮะ แมนยูเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ลงสนามไม่ได้ในเกมนี้ก็จะมี ลุคชอนะครับลุคชอที่บาดเจ็บ น่องอ่าแล้วก็ เมสันเมาส์ ก็เจ็บด้วยนะฮะอันนี้บอกว่าเจ็บขานะครับแล้วก็วิกตอร์เดนเลิฟไปดูกันที่ความพร้อมของแมนยูนะครับตั้งแต่เกมที่แพ้สเปอร์เกมล่าสุดนะครับก็น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับผู้เล่นที่เป็นตัวจริง ในใจของอโมริมที่เราคิดกันแหละน่าจะได้ออกสตาร์ทกันบ้างนะครับก็อย่างผู้รักษาประตูครับองเรโอนาน่าน่าจะกลับมาเฝ้าเสาหลังจากที่เอาตายบายินดีผู้รักษาประตูมือสองนะครับเฝ้าเสาในเกมที่แล้วแล้วก็น่าเห็นใจครับคือมีทั้งช็อตที่โดนเบิร์กวาลเนี่ยกดแขนนะครับแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์เพราะว่าไม่มี วี เอ อาร์ ที่เสียประตูที่สี่แต่ว่าจังหวะก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าเซฟได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะหมดสิทธิ์แทบทุกลูกแต่ว่า อย่างลูกแรกเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ฉะนั้นคนที่ใช้เท้าได้ดีกว่าด้วยอย่างอังเดรโอนาน่าแล้วก็การเซฟไม่ห่างกันมากน่าจะได้กลับมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งอีกครั้งนะครับส่วนคู่ไม่ใช่คู่สิสามเซนเตอร์แบ็กนะครับดูแล้วแฮร์รี่แม็กควายน่าจะคืนทีมนะครับทางซ้ายก็เป็นลิซานโดรมาร์ติเนสเหมือนเดิมนะครับส่วนทางขวานะครับอันนี้ต้องแย่งกันแล้วล่ะเพราะว่ามาไทส์เดลิกหายป่วยกลับมาแล้วนะครับต้องดูว่าจะใช้ใครระหว่างเดลิกหรือว่าเลนี่โยโรนะครับในการยืนตำแหน่งตรงนี้เพราะว่าโยโรเองก็สูงด้วยเข้าบอลใช้ได้แล้วก็มีความเร็วเป็นอาวุธนะครับมีความคล่องตัวในการเล่นฟุตบอลภาคพื้นด้วยฉะนั้นเนี่ยดูแล้วน่าจะมีภาษีดีกว่านิดๆแต่ว่าเดลิกเนี่ยในเกมที่เล่นกับซิตี้นะครับพอจับโยกมายืนเป็นเซนเตอร์ทางขวาก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้น่าลุ้นว่าจะจับใครลงแต่ว่าผมขออนุญาตจับเป็นโยโรลงไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนกองกลางนะครับอีริกเซนนะครับลงมาแล้วก็เห็นได้ว่าแม้ว่าจะเปิดบอลสวิชบอลได้ดีมากนะครับวางบอลยาวสวยๆหลายครั้งแต่ว่าเกมกับบอลมัดซึ่งน่าจะเจอเกมเร็วนะครับดูแล้วไม่น่าจะเล่นไหวนะครับน่าจะใช้งานคอบบี้เมนูกับมานูเอลอูกาเต้นะครับซึ่งน่าจะเอาตัวรอดได้ดีกว่านะครับในการเจอกับเกมเร็วเกม press ดุๆนะครับส่วนทางซ้ายนะครับดูแล้วไอโล่น้องรักของทุกคนก็คงจะออกสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยฟิตเต็มถังตลอดเวลานะครับดิโอโกดาโลออกสตาร์ททางกราบซ้ายทางขวาก็จะเป็นนูแซมัสราวีครับไม่น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนใครใดๆทั้งสิ้นแล้วก็สามประสานแนวรุกนะครับน่าจะเป็นอามัดดิยาโลนะฮะอามัดนี่คืนทีมแน่นอนในตำแหน่งหมายเลขสิบตัวแรกนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยบรูโน่เฟร์นันส์น่าจะถูกขยับขึ้นไปเล่นตรงนั้นเหมือนเดิมแล้วก็ตัวบนนะครับกองหน้าก็จะเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับที่เป็นตัวเป้าเพราะว่าดูแล้วจากตำแหน่งการยืนจากการเล่นแม้ว่าจะดูทื่อไปหน่อยแต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นคุณสมบัติ ในการยืนสไตล์สไตรเกอร์คนเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตอนนี้แล้วก็ ทางโจชัวเซ็กซี่เนี่ยก็น่าจะต้องรอโอกาสไปก่อน ทุกตำแหน่งเนี่ยนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใครเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งก็ดูแล้วน่าจะค่อยๆ set up ลงระบบไปในที่สุดนะครับคู่กลางจับใครมาเล่นนะครับที่ศักยภาพดีสุดและเหมาะกับเกมแล้วเนี่ยผมว่ามันมีความเข้าใจใน job description นะครับได้ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะมีตำแหน่ง key man จริงๆนะครับเพื่อนๆที่ เข้าใจตรงนี้ ยากแล้วดูเหมือนเนี่ยเรายังหาผู้เล่นที่ลงเล่นในตำแหน่งนี้ลงล็อกไม่ได้นั่นก็คือหมายเลขสิบด้านซ้ายครับโดยนะฮะอามัดเดียโลเนี่ยจองทางขวาไปแล้วครับเขาเข้าใจ job ที่ต้องเล่นทุกอย่างและมีความสามารถมีคุณภาพมากพอที่จะลงเล่นตรงนี้ชนิดที่ว่า ซีซั่นหน้ายืนตัวจริงต่อเรียกว่าไม่ต้องซื้อใครมาเอ่อมาเป็นตัวหลักแทนยังได้เลยนะครับแต่อาจจะเป็นซื้อมาเป็นตัวกดดันแข่งขันในตำแหน่งของเขาให้เขาเนี่ยกระตุ้นให้ตัวเองทำผลงานดีขึ้นแล้วก็มี balance ของทีมที่ดีขึ้นเพราะว่าเกิดเขาเจ็บไปหรือว่าเอ่อหรือว่าเจ็บยาวพลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะไม่มีตัว standby นะครับแต่ว่าอามัดเนี่ยยืนตัวจริงแล้วอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางซ้ายยังเป็นปัญหาครับเพราะว่าแรชฟอร์ดน่าจะหลุดจากทีมเป็นเกมที่สามนะครับด้วย attitude คือกูไม่เอาแล้วนะครับแล้วก็อเลฮันโดรกานาโชนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ไอ้หนูคนนี้ธรรมดาไปแล้วนะครับคือยังเรียกความมั่นใจกลับมาไม่ได้นะครับยังคงสับสนโอลมานกับความคิดตัวเองว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะหรือจะเป็นตัวจ่ายนะครับมันไม่ดีสักอย่างจะจ่ายบอลก็ดูตัดสินใจยังไม่ค่อยจะดีลูกยิงที่เคยโอ้โหทำดีขนาดได้รางวัลที่ผ่านมาใช่ไหมฮะแล้วก็ปั่นโป้งนอกเขตโทษซวบเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนจะยิงไม่ค่อยจะได้ด้วยหาโอกาสยิงไม่ค่อยจะได้นะครับ ลูกเลี้ยง ก็เลี้ยงไม่ค่อยผ่านอีกนะครับตรงนี้แหละเลยหาตัวเล่นค่อนข้างยากก็พยายามจะเอาบรูโน่นะครับหาที่ลงให้บรูโน่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ขึ้นมาเล่นตรงนี้มองว่าการจ่ายบอลจังหวะกล้าได้กล้าเสียของบรูโน่เนี่ยมีดีมองว่าลูกยิงแถวสองของบรูโน่พึ่งพาได้นะครับการหาพื้นที่นะฮะการยืนเชื่อมเกมให้เพื่อนร่วมทีมได้เปรียบเนี่ยทำได้ดีคือมีคุณสมบัติตรงนี้แต่สิ่งที่บรูโน่ไม่มีครับการไปกับบอลที่ดีฟุตบอลติดเท้าอ่าภาษาที่ชอบใช้กันนะครับกระชากลากเลื้อยทะลุทะลวงแนวรับบรูโน่ทำตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับจะให้เบียดให้พิงให้แบบหวังจะครองบอลเหนียวเหนียวแบบยาวๆเนี่ยบรูโน่ก็ทำตรงนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่เป็นลักษณะตัวจ่ายมากกว่าพอต้องไปเล่นเอาตัวเองไปป้วนเปี้ยนบริเวณ half space นะครับหรือว่าหัวมุมกรอบเขตโทษนะครับสร้างโอกาสจากตรงนั้นก็เลยดูเหมือนยังติดติดขัดขัดยังดูเอ่อเรียกว่ายังดูไม่ค่อยเนี้ยบอะไม่ถึงกับไม่ดีนะไม่ถึงกับไม่ดีเลยไม่ถึงกับไปปุ๊บบอลเสียสะดุดไม่แย่ขนาดนั้นแต่ว่าดูเหมือนไปแล้วก็จบ ไปแล้วก็ต้องกลับมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ยังหาตัวเล่นตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้เวลา take time ไปเรื่อยเนี่ยตรงนี้บรูโน่จะเข้าใจไหมบรูโน่จะเล่นได้แบบที่อโมริมต้องการอยู่ที่แมนแฟนๆแมนยูอยากจะเห็นในสักวันหรือเปล่านะครับแต่หนึ่งในนั้นนะครับถ้ามาเก็บตกข่าวกันนะครับก็คืออันโตนี่ครับที่ดูแล้วอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับลงเล่นทางวิงแบ็กก็ได้เวลาโอกาสเนี่ยยังไม่แบบเต็มเกมยังไม่ได้เห็นว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับพอดันขึ้นไปเล่นตัวบนแทนอามัดคือจะพักอามัดบ้างเนี่ยนะครับก็ กลายเป็นว่าเหมือนไม่มีความมั่นใจ เล่นไม่ได้นะครับเสียบอลง่ายนะครับ จังหวะกับเพื่อนร่วมทีมก็ดูไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่อโมริมพูดถึงอันโตนี่เนี่ยดีมากเลยนะครับคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเเจอกับ อันโตนี่นะฮะตอนที่เขายังทำหน้าที่เป็นโค้ช Sporting Lisbon นะครับ พบกับ Ajax Amsterdam มาแล้วเขาก็แสดงความเห็นว่าอันโตนี่เนี่ยขาดความมั่นใจ วัน วี วัน นะครับก็คือการดวลแบบตัวต่อตัวเขาต้องการความมั่นใจมากกว่านี้นะครับอโมริมเน้นย้ำเรื่องนี้ถ้าคุณจำอันโตนี่ที่ Ajax ได้เขาขาดความมั่นใจในการดวลตัวต่อตัวดังนั้นเขาจะพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าอันโตนี่เนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักครับเขากำลังพยายามเขาเล่นด้านในมากกว่าด้านนอกนะครับในเกมกับสเปอร์นะครับแล้วก็คุณต้องทำแบบนั้นเพื่อทำงานหนักจริงๆและนั่นจะช่วยให้อันโตนี่เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่อโมริมเนี่ยพูดถึงนะครับทางอันโตนี่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่สำหรับความมั่นใจนะครับเพราะว่าระหว่างที่เพื่อนๆได้ดูภาพการเล่นนะครับเก่าๆที่เขาเล่นที่ Ajax ก็จะรู้ว่าเฮ้ยโอเคแหละใครอาจจะบอกว่าเอริวิซี่มันอ่อนกว่าพรีเมียร์ลีกเยอะกองหลังมันคงไม่ได้เคี่ยวอะไรขนาดนี้ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าฟอร์มของเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเป็นเกมเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับหรือเกมอื่นๆเนี่ยอันโตนี่ก็เล่นได้ดีนะครับที่สำคัญ partner ของเขาทางกราบเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนปัจจุบันก็อยู่ด้วยกันที่แมนยูนี่แหละก็คือนุสแซมาสราวีนะครับเคยเดินเกมฝั่งเดียวกันเลยนะครับดูแล้วโอ้โหมันน่าจะโป๊ะเชะมันน่าจะช่วยเสริมเกื้อกูลกันทุกอย่างแต่ปัญหาคือตอนนี้อันโตนี่หาที่ลงไม่ได้ครับแล้วพอได้ลงก็คว้าโอกาสเอาไว้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ความจำในเกมที่ดีๆเนี่ยก็คือน่าจะต้องย้อนไปในเกมที่เขาเนี่ยลงสนามเป็นวิงแบ็กนะครับแล้วก็ทำได้ดีตรงนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าดีสุดไหมก็ยังไม่ได้แบบออกสตาร์ตตัวจริงหรือว่าได้เห็นการเล่นเต็มๆของเขาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นผู้เล่นที่ผมเองก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าโอเคแหละ คงจะต้องถ้าไปไม่ได้ก็คงจะต้องขายแต่ว่าใจมันก็ยังปริมๆอยู่ว่าอืมยังไงจะกลับมาได้ไหมหรือดีที่สุดของเขาอ่ะ มันคือแค่ไหนอ่ะเออเราก็อยากจะเห็นนะคุณภาพของเขาเมื่อมันได้รับการยกระดับประคบประหงมหรือว่าดูแลอย่างดีที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจแล้วนะครับก็ผ่านแรงกดดันมาเยอะเนาะไหนจะเรื่องคดีเรื่องอะไรที่แบบก่อกวนใจมานานมันก็คงกัดกินนะครับความมั่นใจของเขาแล้วพอได้ลงสนามเนี่ยฟอร์มก็ยังไปไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็ยิ่งส่งผลกระทบอะต่อความรู้สึกนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันแหละสำหรับอันโตนี่นั่นเองนะครับ ส่วน ข่าวอื่นๆนะครับ การให้สัมภาษณ์ ของอโมริมอันเนี้ยนะครับมันก็เป็นส่วนที่ผมได้พูดถึงเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของหมายเลขสิบตัวบนนะครับอย่างบอกว่าเขาบอกว่าเกมกับสเปอร์เนี่ยนะครับ เรา พัฒนาขึ้นนะครับเวลาที่อยู่ใกล้กรอบเขตโทษของคู่แข่งนะครับโดยเรามีบางเกมเนี่ยนะครับที่ เราอยู่บริเวณกรอบเขตโทษแต่ว่าไม่ได้สร้างความกดดันสร้างความอันตรายนะครับให้กับคู่แข่งเลยนะครับคุณจะได้เห็นในสิ่งที่มันแตกต่างไปในเกมกับสเปอร์นั่นเองนะครับคุณจะเห็นว่าเรามีโอกาสยิงเรายิงได้นะครับแล้วก็เราอยู่ใกล้นะครับกับประตูนะครับคุณจะรู้สึกได้นะครับ เเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในทีมของเรา แล้วก็รู้สึกว่าทีมของเราเนี่ย เร็วขึ้นเล่นเร็วขึ้นแล้วก็ pressing มากขึ้นนะครับ สภาพร่างกายนะครับความฟิตดีขึ้นนะครับและความเข้าใจในเกมนะครับก็จะเห็นว่า เรา control เกมได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงที่ฟอสเตอร์แจกของนะฮะแล้วก็อามัดเดียโลก็ขยันแล้วก็ press ดีด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนแจกเม็ดหนึ่งเม็ดสองตอนนั้นแมนยูครองเกมเลยนะครับเกมแดนกลางสเปอร์ทำอะไรไม่ได้เก็บบอลไม่ได้เลยแต่มันผิดตรงที่แมนยูไม่สามารถทำประตูเพิ่มที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ก็เท่านั้นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับสำหรับอโมริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกมนั้นแล้วก็เรื่องของอันโตนี่ด้วยซึ่งก็น่าเอามาขบคิดแล้วก็น่าเอามาตีความพูดคุยกันนะครับดูแล้วก็ทีมมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับคือถ้าถามว่ามันต่างกับยุคเอริกเทนฮากยังไงอันนั้นคือไม่เห็นอนาคตครับคือดูแล้วไม่โดนยิงก็ดีใจชนะก็โอเคเฮให้สุดนะครับแต่ถ้าวันไหนโดนยิงไปก่อนก็ทำใจได้เลยบางทีก็ชนะมาแบบงงๆทรงบอลไม่มีไม่มีวิธีการไม่มีรูปแบบการเล่นให้บอลจังหวะผีบอกไม่มี combination play นะครับหรือว่าการเล่นแบบทีมเวิร์กร่วมกันการแก้ press ด้วยการทำชิ่งไม่มีเลยนะครับแต่ว่ายุคนี้เราได้เห็นอะไรอะไรที่มัน ดีขึ้นนะครับคือเมื่อความเข้าใจเกมนะครับมันมานะครับการเล่นที่ดีมันมารูปแบบการเล่นการเข้าทำที่ดีมันมาเดี๋ยวผลการแข่งขันที่ดีมันตามมาเองนะครับเกมที่แล้วก็ต้องบอกว่ามันพลาดไปเสียง่ายเสียเยอะไปหน่อยจริงๆนะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถกลับมาทวงผลการแข่งขันที่ต้องการได้นะครับคือระยะห่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปนะครับแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าถ้าไม่พลาดง่ายๆนะครับเล่นไปตามศักยภาพเล่นไปตามทรงตามเกมเนี่ยเชื่อว่าชนะบอร์นมัธได้แน่นอนเพื่อนๆคิดว่ายังไงสกอร์เท่าไหร่ดีนะครับวันนี้ขอกล้าฟันธงว่าอยากเห็นทีมชนะด้วยผลห่างสักสองประตูขึ้นไป สักเกมหนึ่งอะอย่างน้อยๆ สองศูนย์ ขอมีให้ชื่นใจหน่อย เพราะว่าถ้าทีมลงตัวแล้วจัด สิบเอ็ด ตัวจริงที่น่าจะดีที่สุดลงไปในสนาม เปลี่ยนตัวสำรองเลือกได้ choice ถูกต้องตามสถานการณ์ที่ควรจะเป็น ก็เชื่อว่าวันนี้มีชัยชนะมาฝากแฟนๆแน่นอนนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับของ episode นี้นะครับผมก็ preview กันแล้วคืนนี้ดูบอลลุ้นสนุกไปด้วยกันนะครับส่วนหลังเกมจะพบกันหรือไม่ตอนนั้นลงเวทีมาได้สักพักหนึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาในการขบคิดวิเคราะห์เกมย้อนหลังสักนิดหนึ่งก่อนที่จะมาเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและอลาโน่ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ